หนูตั้งน้ำหนูตั้งน้ำ
เยี่ยม
ข่อยเปิดหัวคลิปมาข่อยต้องแกงไม่ยำแบบก้อนแล้วก็ซูมความ
เบิร์ดระบอกของค่ะ
ไปไปพี่น้อง
สวัสดีค่ะแม่นค่ะ
ตื่นแล้วตื่นแล้วเสื้อใหม่ที่พี่ต้นเหลียวซื้อให้ใช่ไหม
กระเป๋านะคะนั่นน่ะกระเป๋านะคะ
เก็บของนะถือเอาของ
เราสิเก็บของไปจังไหนเบิร์ดล่ะ
เอายังมากด
ยังอีกสองหนึ่งนะจ๊ะพี่
เออนั่น
สวัสดีค่ะ
คินซิ่งค่ะคินซิ่งน้อยน้อยค่ะน้ำแม่นะคะเดียวเนี่ยค่ะ
อีก
ไหน
ในถุงนั่นค่ะในถุง
เอาน้ำใส่เลยใส่ได้บ่โอ๊ย
นะ
วันนี้นอนรวมกันเลยค่ะ
สำบาย
แล้วก็กระเป๋าเธอด้วยนะคะ
ต้องทยอยเอาไปแหละ มันไม่หมดหรอก รอบเดียวอะ เพราะว่าข่อยก็ว่ามีมือถือแล้ว
แม่
เอติม
ปืนรุ่นนี้บอก
เพราะว่าข่อยว่ามีมือถือแล้ว
คนว่ากล้าเข้าใกล้ว่าซั่นนะ
เบอร์มันนี่หนูใส่เสื้อพี่ต้นหลิวซื้อให้
ซีซีดับเบิลโอ
คือบ่ค่ะคือบ่
คือ
คือแสดงว่าหนูต้องหาซื้ออีก
นี่ละเสียตัวมันอยากได้นะ ตัวข่อยพาไปย่างห่างมันบ่มีมันชอบนั่น
เนี่ย
แม่เอามาใส่กระเป๋ากางเกงนี่
ใดเอาใส่อัน
เอาโทรศัพท์มาใส่กางเกงสองอัน
นี่เดี๋ยวค่ะนี่
นี่ใส่กางเกง
เอาใดมาใส่ถุงนี่ก่อน
เออใช่
เออนี่ยัดลงไปในนี่ก่อน
อุ้ยมีช็อกโกแลตติดช็อกโกแลต มุ้ยไม่ได้แช่ตู้เย็น
มันละลายนะ
แม่เอายัดลงใส่ในนี่ก่อนใด เก่งนะมาหนูถือให้บัน
มันคนเดียวแกห้องน้ำ
ไป
ไม่ดี
เบิดบ่ล่ะ
ถืออันนั้นได้บ่น่ะ
เหลือกระตาอาบน้ำอยู่นะแม่
เออกระตาอาบน้ำเจ้าอีกอย่าง
เอามาหนูถือถุงให้
ไป
กระตา
เออ
บ่ค่อยเป็นนอกมาได้เลย
บ่อันนอกตัวพามา
แม่แม่มสี่เป๋าห้าเป๋า
นั่นที่กระตาอาบน้ำ
กระตาเขียว
เบิดบ่เนาะ
เดี๋ยวจะย่างมาเอาก็ได้
เบิดบ่เนาะ
เมิดบ่เอาคันเมิด
เอาไปผู้เดียว
ไปย่างนะแม่แม่มเจ้านะปุ้ยเปิดท้ายรถไปอยู่
มันนี่ให้น้ำไว้เลยสิบ่ได้น้ำได้ปะ
เออไปเดี๋ยวซื้อให้ดอก
ได้แล้วได้ไป
แล้วอันนี้แม่ โอ้ยอันนี้ก็ยังไปงมเอาน้ำอีกอยู่ พ่อกันเลยว่า
ไปย่างที่หลายย่าง
มันมีตะกร้าอันนี้เนี่ยตะกร้าอาบน้ำอ่ะ
โอ้ปวดหัวต้องกินกาแฟก่อน
เอาอย่าลืมมาเอายางมาเอาเงินน้ำเล่าเด้อ
เอา น้องมานะไปละก่อน
ไปแล้ว สงสัยไปหากินหมูกระทะแล้ววะ โอ้ยว่าเป็นหยัง
ถุงค่ะ
ไปเร็วอีกนิดเดียว ค่อยว่าแล้วข่อยสิพาไปซื้อกระเป๋าอยู่ที่ฟ้าวขาด
ถุงขาดเลยอ่ะ อืม
ถุงขาดเนาะ
อืม
ข่อยว่าอยู่มือใดมือหนึ่งมันต้องมีขาดแหละ ปาด
หมดเสร็จ
มาถานของมาเป็นบอเดี๋ยว เรากินกาแฟนี่เดี๋ยวไปกินกาแฟ น้ำ
หลายปวดหลาย อุ้ยมื้อนี้หนูใส่อันนั้นดีกว่า
ได้ละ
เปิดแม่ลูก
เปิดตั้งแต่เอามือใส่เปิด <laughs> มันถือสองกล่องกัน
มันถิ่มหอดโทรศัพท์เพื่อพี่
อหย่าง
นี่แหละ
เอาแม่แม่เจ้าซื้อเนี่ยเดี๋ยวปุ้ยสิจับกล่องเจ้าถือกล่องน้ำข่อยในซองกัน
เอามาสั่ง เอามันบังมือข่อยจังสิบ่
เดี๋ยว ฮะ
ไปมาทาพี่ แม่
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาถุงใดน้อยข่อยไปใส่อีนี่น้อยบางหัน น้อยมันก็ถุงใดไปใส่ ถุงใดน้อย
บ่รู้ยังไม่ได้ใส่ได้เลย
เอาใดเฮานั่นล่ะอันนี้วิกระบอกของแม่
ยังใส่ของแม่
อีกอันห้องเจ้าเจ้าเก็บไปใส่
เอา ข่อยเอาลงมาอยู่ข่อยเอาใส่ถุงมา
ตรงนี้ใส่มัน
จากอีน้อยมันเอาไปใส่ เออในถุงนั่นน่ะกับปุ่นปุ่นนี่ก็ใส่
ใส่
นั่นล่ะ
เนี่ย
ไอ้บอถุงไหนถุงไหนสิได้เอาลงอยู่น่ะ
เห็นเห็นมันบ่
เห็นนั่นล่ะอยู่ข้างกระเป๋าเออ
พี่ หนูใส่เกลือเข้าไป
ถุงกาแฟ เดี๋ยวเอิญเอาไปไว้หน้ารถเพราะเดี๋ยวข่อยสิไปกินอยู่ เออ เอาได้อยู่บ่ ถุงกาแฟนั่น
ใส่นี่ได้อีกนะมีถุงอะไรใส่ปะ
แม่หนูเรียน
โอ้ย พ่อปุ้ย เอาถุงอัน
ปะ
เอาถุงอันนี้ข่อยลงให้เนี่ย
ถุงเลย
นี่ข่อยแต่งไว้นี่ข่อยสิไปกินกาแฟ
อ๋อ
แล้วก็เอาซองเอามาให้ข่อยซองหนึ่ง
เอามันมีกาแฟบริการอยู่ด้วย
อยู่ไสข่อยหาบ่เห็น ข่อยสิไปกินอยู่ร้านเขาก็ได้มันมีบ่อยู่กัน เอาน้ำร้อน
เดี๋ยวสิบ่มีน้ำมัน
แม่มาทายพี่ไหมอะ
โอ้ยผู้ลูกก็ได้ผู้แม่ก็หักปวดหัว
ให้เพิ่นเบิ่ง
นั่นละเขาอยากบอกอยากมุมมองมุมมองมุมมองเขาจะถูกโป้งเข้ามาไปไป อย่างละเขาบ่ได้ มีสร้างร่างนี่ ระเบิดก็แสนสองแสนสามโอ้ยยังพุ่งเยี่ยมต้องเบิกพุ่งเยี่ยมต้องเบิกสร้างสิ่งพุ่งเยี่ยมต้องเบิก บาทในพ่อจะเบิกเงินได้หลายกับปฏิหารไม่เห็นแต่พอเรามีเงินมาแต่พอเรามี ราคา มันก็ไม่ใช่สั่นตำรวจ คนงานก่อสร้างมันได้สี่หลายมันก่อสร้าง นี่ ถ้าบอกความจริงจะคนขาย ไม่เบา แล้วก็ว่าโอ้ยโตแค่หน่อยๆนี่เออเออสมมติถามเอาจังสี่ไปไอ้มือนึงเอาจังสี่ไปมึงจะเป็นไหนอยู่เออแล้วมันก็จบไปมันก็ลอยให้งานของล็อกเลี้ยงเขาไปเลี้ยงมันไม่เลี้ยงมันไปในบ้านหลังหนึ่งนี่ก็ไม่แตกมันพังเลยไปหาสร้างใหม่สร้างใหม่ตัวอยู่พี่
เสร็จแล้ว
ตัวอยู่ให้เขามาเห็นเขาไม่เห็นตัวเด้บอกตรงๆนะตัวจะไปหาสร้างเนี่ยคนอื่นเขามาเห็นให้เขาไปทำให้คุณง่ายๆนะเขาบอกตรงๆเลย
เบิ่ง
ก็คือเราต้องมีเงินแต่ตัวที่จ่ายสร้างไอ้สร้างทำที่ สร้างที่สองไปเห็นตู้น่ะ
อ๋อแล้วไปสำรวจห้องบ่เลย
ตัวบริหารง่ายๆตัวเขาเห็นหลายแล้วทั้งบัตรวิ่งเข้าจ้างสาวที่หาสร้างอยู่เด้อมาสร้างมาสร้าง คิดได้เลยนะครับ อาจจะเมาๆหน่อยอาจจะไม่รู้หน่อย ผมเนี่ยเป็นคนนี่แหละคนจ้างมาเอาคนแพง ทีมงานพวกผมเนี่ยเป็นคนจ้างมาวันนี้ เดี๋ยวจะไปเก็บบัตรอยู่แต่ว่าพอดีเมาๆนิดนึง เมามีปัญหาอันนิดนึงนิด ไปอะเนาะเป็นบ่าวคนสั่งเบียร์มันเต็มถังเลยเอากินเบียร์กินบ่ เบียร์อยู่หลังรถพี่อ่ะเอา นี่มันอยู่ นี่คือพี่แต่มันหมอลำทั้งนั้นนี่แหละนี่หมอลำ ดีอยู่ว่าปกติพี่ไม่ให้เข้านะพูดตรงๆ
อ๋ออันนี้ปิดคลิปแล้วนี่
จริงๆอะปกติพี่ไม่ให้เข้านะ
พอเหรอ
ถ้าหรือว่าปิดคลิปบ่บอกจะคอม
แต่ว่าพี่เป็นคน หุ้นส่วนที่จ้าง
อ๋อแม่
สาวน้อยมา
แม่ยังคืดน้ำกาแฟอยู่นี่เร็ว
พี่เลยให้เข้า พี่เลยแบบมีที่พักที่อะไรนะมันไม่ก็ได้แบบไม่มี
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ
หลายอย่างได้เพื่อน
กินกาแฟใช่ไหม
ๆแม่นค่ะหนูบ่ได้นี่หนูปวดหัวแฮงนี่
มื้อแลงเล่นอยู่ศรีสะเกษ อย่าลืมมาหาด้วยค่ะ มานำกัน
กดบ่ได้
พี่หลายคนใจคุณตัว